สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่ Thai Auto Insights วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักและเจาะลึกเกี่ยวกับหนึ่งในประเด็นที่ถูกพูดถึงกันอย่างกว้างขวางในประเทศไทยและภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นั่นคือเรือดำน้ำ S สองหก ที ที่กองทัพเรือไทยได้สั่งซื้อจากประเทศจีน ซึ่งเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญขององค์การเสริมสร้างกำลังรบทางทะเลในยุคใหม่ หลายคนอาจสงสัยว่าเรือดำน้ำรุ่นนี้มีสมรรถนะอย่างไรราคาเท่าไหร่คุ้มค่ากับการลงทุนหรือไม่และอนาคตของโครงการนี้จะเป็นอย่างไร วันนี้เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกกันแบบละเอียดที่สุด ก่อนอื่นต้องบอกว่า S สองหก ที คือรุ่นส่งออกของเรือดำน้ำชั้น Yuan Type ศูนย์สามเก้า เอ หรือบางครั้งเรียกว่า Yuan class submarine ซึ่งสร้างโดยประเทศจีนเรือรุ่นนี้ได้รับการออกแบบมาเพื่อการรบในภูมิภาคเอเชียโดยเฉพาะและถูกดัดแปลงให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมและความต้องการของประเทศผู้ซื้อ สำหรับประเทศไทย S สองหก ที ถือเป็นเรือดำน้ำลำแรกในรอบหลายสิบปี หลังจากที่กองทัพเรือไทยเคยมีเรือดำน้ำชั้นแม่ชานูที่ปลดประจำการไปตั้งแต่ปีพ.ศ. ศาลา สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ การกลับมาของเรือดำน้ำในกองทัพไทยจึงถูกจับตามองอย่างมาก เรือดำน้ำ S สองหก ที มีขนาดยาวประมาณ เจ็ดสิบเจ็ดจุดเจ็ด เมตร กว้าง แปดจุดสี่ เมตร และกินน้ำลึกประมาณ ห้าจุดห้า เมตร น้ำหนักขณะดำน้ำเต็มที่อยู่ที่ประมาณ สองพันหกร้อย ตัน ถือว่าเป็นเรือดำน้ำดีเซลไฟฟ้าที่มีขนาดใหญ่พอสมควรและมีความทันสมัยในระดับภูมิภาค จุดเด่นสำคัญคือการติดตั้งระบบ Air Independent Propulsion หรือ เอ ไอ พี ซึ่งช่วยให้เรือสามารถอยู่ใต้น้ำได้นานขึ้นโดยไม่ต้องโผล่ขึ้นมาสูดอากาศระบบนี้มีความสำคัญมากเพราะทำให้ศัตรูตรวจจับได้ยากขึ้น และเพิ่มประสิทธิภาพในการลาดตระเวนและปฏิบัติการทางยุทธวิธี ในด้านสมรรถนะการเคลื่อนที่เรือดำน้ำ S สองหก ที สามารถทำความเร็วสูงสุดขณะอยู่บนผิวน้ำได้ประมาณ สิบแปด นอต และเมื่ออยู่ใต้น้ำสามารถทำความเร็วได้ประมาณ ยี่สิบ นอต ระยะปฏิบัติการประมาณ แปดพัน ไมล์ทะเล ซึ่งถือว่าเพียงพอสำหรับการลาดตระเวนในน่านน้ำอ่าวไทยและทะเลอันดามันรวมถึงการสนับสนุนการปฏิบัติการในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จุดแข็งอีกอย่างคือความเงียบเนื่องจากการออกแบบเรือชั้นหยวนของจีนเน้นการลดเสียงรบกวนเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกตรวจจับโดยโซนา ด้านอาวุธ S สองหก ที มาพร้อมท่อยิงตอร์ปิโดขนาด ห้าร้อยสามสิบสาม มิลลิเมตร จำนวน หก ท่อสามารถยิงตอร์ปิโดได้หลายชนิดรวมถึงตอร์ปิโดนำวิถีหนักและยังสามารถยิงขีปนาวุธต่อต้านเรือผิวน้ำรวมถึงทุ่นระเบิดทางทะเลทำให้มีศักยภาพในการโจมตีทั้งใต้น้ำและบนผิวน้ำ นอกจากนี้ยังมีความสามารถในการปฏิบัติการลับ เช่นการลำเลียงหน่วยรบพิเศษลงสู่ฝั่งโดยไม่ให้ข้าศึกตรวจจับ ในแง่ของเทคโนโลยีและระบบภายในเรือ S สองหก ที มีระบบเรดาร์และโซนาที่ทันสมัย สามารถตรวจจับเรือดำน้ำและเรือผิวน้ำของศัตรูได้ในระยะไกล มีระบบสื่อสารและการควบคุมที่ถูกพัฒนาให้เหมาะกับความต้องการของกองทัพเรือไทย ทั้งยังสามารถบูรณาการเข้ากับระบบป้องกันทางทะเลอื่นๆของไทยเช่นเรือฟริเกตและเรือหลวงสมรรถนะสูง ทีนี้มาถึงประเด็นที่หลายคนอยากรู้มากที่สุดคือเรื่องราคา เรือดำน้ำ S สองหก ที ลำนี้มีมูลค่าประมาณ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย ล้านบาทหรือราวๆ สี่ร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกาซึ่งราคานี้รวมทั้งตัวเรืออุปกรณ์ระบบอาวุธการฝึกกำลังพลและการบำรุงรักษาในระยะเริ่มต้น ถือว่าถูกกว่าการจัดซื้อเรือดำน้ำจากประเทศตะวันตกเช่นเยอรมนีหรือสวีเดนที่ราคาสามารถสูงกว่า สองหมื่น ล้านบาทต่อหนึ่งลำเมื่อเปรียบเทียบด้านความคุ้มค่าแล้ว เรือจากจีนนับว่ามีต้นทุนต่ำกว่า แต่ยังคงให้สมรรถนะในระดับที่เพียงพอสำหรับการป้องกันประเทศ อย่างไรก็ตามโครงการนี้ก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในประเทศไทยไม่น้อย ประเด็นหลักอยู่ที่เรื่องเครื่องยนต์ดีเซล เอ็ม ที ยู จากเยอรมนีที่เคยระบุในสัญญาไม่สามารถส่งมอบได้เนื่องจากข้อจำกัดทางการเมืองและการส่งออก ทำให้เกิดการถกเถียงกันอย่างมากว่าจีนจะเปลี่ยนไปใช้เครื่องยนต์รุ่นใด และจะมีประสิทธิภาพเพียงพอหรือไม่ บางฝ่ายกังวลว่าการใช้เครื่องยนต์จีนแทนจะทำให้สมรรถนะของเรือด้อยลง แต่บางฝ่ายมองว่าแม้จะไม่ใช่เครื่องยนต์ตามสัญญาเดิม แต่จีนก็มีเทคโนโลยีที่สามารถรองรับได้ และที่สำคัญคือราคาที่ไทยได้รับยังคงถือว่าคุ้มค่านอกจากนี้ยังมีข้อกังวลเรื่องงบประมาณและความจำเป็น หลายฝ่ายตั้งคำถามว่าในสถานการณ์เศรษฐกิจของไทย การลงทุนหลายหมื่นล้านบาทกับเรือดำน้ำเป็นสิ่งจำเป็นหรือไม่ แต่หากมองในเชิงยุทธศาสตร์การมีเรือดำน้ำก็ช่วยสร้างสมดุลทางทหารกับประเทศเพื่อนบ้าน เช่นเวียดนามมาเลเซียและสิงคโปร์ที่ต่างก็มีเรือดำน้ำประจำการแล้ว ซึ่งหากไทยไม่มีเลยก็อาจกลายเป็นจุดอ่อนในการป้องกันประเทศ ในด้านยุทธศาสตร์เรือดำน้ำ S สองหก ที สามารถทำหน้าที่เป็นอาวุธเชิงป้องปรามหรือ Deterrent Weapon ได้อย่างดีเพราะการที่ศัตรูไม่รู้ว่าเรือดำน้ำอยู่ตรงไหนในทะเลทำให้ไม่สามารถคาดเดาการเคลื่อนไหวทางทหารของไทยได้ง่ายๆและนี่คือประโยชน์เชิงยุทธศาสตร์ที่ใหญ่ที่สุดแม้ว่าไทยอาจไม่จำเป็นต้องใช้เรือดำน้ำในสงครามจริงแต่เพียงแค่มีอยู่ก็เพียงพอที่จะสร้างแรงกดดันต่อฝ่ายตรงข้าม สรุปแล้วเรือดำน้ำ S สองหก ที เป็นก้าวสำคัญของกองทัพเรือไทยในการเสริมสร้างศักยภาพทางทะเล มีสมรรถนะที่ทันสมัยในระดับภูมิภาค ราคาที่คุ้มค่ากว่าทางเลือกอื่น แต่ก็มีข้อถกเถียงและความท้าทาย โดยเฉพาะเรื่องเครื่องยนต์และความจำเป็นด้านงบประมาณ อย่างไรก็ตามหากสามารถจัดการปัญหาเหล่านี้ได้สำเร็จ S สองหก ที ก็จะเป็นกำลังรบใหม่ที่ทำให้กองทัพเรือไทยมีความแข็งแกร่งและสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น และที่สำคัญยังเป็นการยกระดับบทบาทของไทยในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อีกด้วย